เดี๋ยวรัตตี้จะพาไปน้ำตกแล้วก็แวะซื้อของตามข้างทางไปด้วยจ้า ไปดูกันจ้ะว่าวันนี้รัตตี้ได้อะไรบ้าง แล้วก็จะพาไปเที่ยวน้ำตกด้วยจ้า ไปกันเลยจ้า นี่จ้า ด่านแรก ซื้อเงาะเลยค่ะทุกคน จะมีขาย มาแวะซื้อน้ำกับน้องค่ะ แล้วก็จะมีเงาะขายด้วยค่ะ ชัดไหมคะ อันนี้พวงละ30 บาทนะจ๊ะ รัตตี้ก็จะซื้อไป2 พวงค่ะ <laughs> ดูสิคะ คือข้างทางของบ้านๆ น่าซื้อมากเลยค่ะ เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้าเจออะไรรัตตี้ก็จะถ่ายให้ดูอีกนะคะ ดูสิคะเงาะ30 บาทเองค่ะ แวะซื้อน้ำกับน้องด้วยค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวจะพาแวะซื้อเรื่อยๆนะคะ มาซื้อทุเรียนกับคุณยายอีกแล้วค่ะ <laughs> วันนั้นก็มาซื้อไปแล้วค่ะ นี่ซื้อสตอที่นี่ค่ะ ซื้อสตอฝากเพื่อนที่นี่ สวยๆ เดี๋ยววันนี้จะซื้อไปกินเองนะคะ <laughs> คุณยายน่ารักค่ะ มาซื้อทีไรก็แถมทุกทีเลย <laughs> เราจะเลือกทุเรียนค่ะ อันนี้ทุเรียนบ้านนะคะ โลละ50 บาทเองค่ะ จะออกเยอะมาก แล้วก็จะมีชะนีด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้มีน้อยแล้วชะนีแม่ค้าก็มารับไปตอน
อันนี้ชะนี อ๋อเหรอคะ
เยอะเลย
โอ้ ขอโทษนะคะ เสียงรถดังมาก นั่นก็ซื้ออะไรนะหมอนทองไปแล้ว คุณป้าคุณยายบอกว่ากินได้แล้ว เดี๋ยวรัตตี้จะกลับไปดูว่ากินได้แล้วนะคะ
ค่ะได้
<laughs> เพราะถ้าโอ้เยอะเลยค่ะ อยู่ในบ้านโน่น
ค่ะเพิ่งตัดมาเมื่อกี้
อยู่ในบ้านก็เต็มเลยค่ะ ขับรถผ่านมาซื้อทุเรียน <laughs> กับคุณยาย เดี๋ยวขอซื้อทุเรียนกับคุณยายก่อนนะคะ จะซื้อสตอไปแกะไว้กินด้วยค่ะ ใกล้จะหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอซื้อทุเรียนกับคุณยายก่อนนะคะโน่นค่ะทุกคน จะพาไปน้ำตกโตนงาช้างนะคะ ตรงภูเขาตรงโน้นค่ะ เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูนะคะ อีกแล้วค่ะ แวะซื้อฝรั่งกับคุณยายข้างทาง <laughs> มีสวนอะไรนะคะ เดี๋ยวถ่ายทำให้ได้
อ๋อสวน ทุเรียนแต่ว่าฝรั่งอยู่ริมนู้นเนี่ยครับรถประกายยิน
โอ เคโน่นค่ะ มีต้นทุเรียน มีต้นทุกอย่างเลยค่ะดู <laughs> มองเห็นไหมเนาะเดี๋ยวจะกลับกล้องอาจจะโอนตังให้คุณยายเลยค่ะ มีต้นทุเรียน มีต้นมังคุด มีทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปน้ำตกโตนงาช้างจ้า รัตตี้อยากจะถ่ายบรรยากาศแถวนี้ให้ดูมากเลยค่ะ ข้างในก็จะมีต้นทุเรียน ต้นสตอ สารพัดต้นผลไม้เลยค่ะ นู่นค่ะรัตตี้จะพาไปน้ำตกโตนงาช้างตรงโน้นนะคะ ดูสิคะ ตรงโน้นก็จะมีต้นสตอต้นอะไร มีต้นสตออยู่ตรงโน้นด้วย เดี๋ยวรัตตี้จะกลับกล้องซูมให้ว่าต้นสตออยู่ฝั่งโน้น โอ้ยไกลมาก อาจจะมองไม่เห็นนะคะ มืดด้วย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเจอต้นสตอเดี๋ยวถ่ายดูอีก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขับรถไปเรื่อยๆ ไปน้ำตกโตนงาช้างจ้า ก็มาถึงแล้วค่ะทุกคน ภูเขาสูงใหญ่มากเลยนะคะรัตตี้ขอถ่ายก่อนนิดหนึ่ง ไม่มีรถค่ะ ก็เลยไม่เท่าไหร่ ไปดูว่าจะมีคนเยอะหรือเปล่านะคะ โอเคจ้ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวรัตตี้ไปถ่ายทำอะไรนะ น้ำตกให้ดูว่าวันนี้มีน้ำหรือเปล่านะคะ ไปกันจ้า มาถึงแล้วค่ะทุกคน แต่น้ำก็ยังน้อยเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายอะไรให้ดูน้ำน้อย มีแต่ปลานิดๆหน่อยๆค่ะทุกคน เดี๋ยวถ่ายน้องปลาให้ดูแล้วกันนะคะ รอน้ำเยอะ เดี๋ยวพามาเที่ยวใหม่ค่ะ รัตตี้มาถึงน้ำตกเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ปูเสื่อนั่งเล่นค่ะ ว่าจะไลฟ์สดด้วย <laughs> เอาบรรยากาศน้ำตกให้ดูนะคะ น้ำก็ยังน้อยอยู่เลยค่ะทุกคนจ้ะ นู่น น้ำไม่มีเลย มีแค่นี้ประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศดีค่ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวรัตตี้กลับกล้องให้ดูดีกว่า <laughs> โอ้ย ขอโทษนะคะ ยุงกัด เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูน้องปลาดีกว่า น้องปลาเยอะค่ะ คนไม่มีแล้วค่ะ แต่รัตตี้ก็มาเย็นนิดหน่อยแล้วแหละ จะ4 โมงเย็นแล้ว ถ่ายทำปลาให้ดูนะคะ ปลาก็จะเยอะค่ะทุกคน น้ำก็จะมีนิดๆหน่อยๆค่ะ แล้วที่มาเที่ยวก่อน โอ้ยน้ำตกสวยมาก ก็จะประมาณนี้ค่ะ น้ำตกโตนงาช้าง มี7ชั้นด้วยกันค่ะ มาทีไรรัตตี้ก็จะบอกทุกครั้งนะคะ เผื่อคนที่เข้ามาใหม่แบบไม่รู้อะไรประมาณนี้รัตตี้พามาน้ำตกโตนงาช้าง 2-3 รอบแล้วค่ะทุกคน น้ำไม่เยอะ เดี๋ยวต้องถามคนที่นี่ว่าน้ำจะเยอะช่วงเดือนไหนนะคะ ดูน้องปลาไปก่อนค่ะ น้องปลาก็จะมีความสุขแหวกว่ายรัตตี้ก็จะอยู่ที่นี่สักประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ พาซื้ออะไรนะคะ พาซื้อผลไม้ตามข้างทางมาด้วยค่ะ เดี๋ยวรัตตี้ไปรวบรวมคลิปตัดต่อให้ดูนะคะ น้องปลาก็สวยนะคะ แหวกว่ายกันอย่างมีความสุข แวะซื้อหลายๆอย่างเลยค่ะ ผลไม้มาวันนี้คือทุเรียนอยู่ตามข้างทางคือเยอะมากเลยค่ะทุกคน ทุเรียนบ้านนะคะ ทุเรียนกำลังเยอะกำลังออกเยอะเลยค่ะ มีทุกอย่างเลยมีรัตตี้ซื้อหลายอย่างค่ะ เดี๋ยวรัตตี้ไปรีวิวที่ให้ดูนะคะที่บ้าน <laughs> ว่ารัตตี้ได้อะไรบ้าง วันนี้ถ่ายให้ดูแค่นี้ค่ะ เพราะว่าไม่มีอะไรเลย นอกจากน้องปลานะคะ น้ำตกก็นิดๆหน่อยๆได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงน้ำตกไหลจ๊อกจ๊อกจ๊อก <laughs> น้ำตกต้องไหลซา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 ใช่ไหมคะนู่นตรงโน้นค่ะ ปกติน้ำตกจะสวยมากอยู่ตรงโน้น เดินไป7ชั้นรัตตี้เดินไม่ไหวค่ะทุกคนจ้ะแล้วมันยังไม่มีน้ำด้วยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเจอกันที่บ้านนะคะบ๊ายบายจ้ะไปเจอกันที่บ้านจ้ะว่าเดี๋ยวรัตตี้จะรีวิวให้ดูว่ารัตตี้ได้ผลไม้อะไรบ้างรัตตี้แวะซื้อข้างทางค่ะ <laughs> สวยค่ะน้องปลาโอ้ยสวย เห็นแล้วก็สดชื่นค่ะ มาถึงห้องแล้วจ้ารัตตี้สิรีวิวให้เบิ่งว่ารัตตี้ได้อย่างแน่ไปน้ำตกมา ได้มังคุดจ้ะนี่จ้ะรีวิวให้เบิ่งอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าก็อยากให้เบิ่งอีกเบิ่งนี่จ้ะช่อละ30 บาทเบิ่งนี่จ้ะเงาะสดๆจากต้นจากสวน30 บาทได้บักหลายเลยจ้ะเด้อมังคุดนี่40 บาทเลยจ้ะรัตตี้ซื้อมา2ช่อเงาะสดมากเลยจ้า <laughs> มีขวนพร้อม <laughs> ได้อ๋อนี่อันนี้ก็วางก่อนค่ะฝรั่งจ้ะฝรั่งบ้านๆรัตตี้มักของยังสีเลยจ้ะเด้อซื้อกับคุณยายข้างทางคือเก่า <laughs> คุณยายอยู่บ้านเนาะได้สตอไม้อีกแล้วจ้ะรีวิวให้ดูทีละอย่างนะจ๊ะเนาะสตอ20 บาทนะจ๊ะ20 บาทสะออน <laughs> อาตีก็เลยซื้อกับคุณยายมัน60 บาทพวงละ20 บาทจ้ะ60 บาทคุณยายแถมอีก <laughs> ใจดีจ้ะซื้อแถมให้รัตติบอกว่าเดี๋ยวลูกสั้นๆเดี๋ยวคุณยายแถมให้จ้ะนะเนี่ยก็แถมให้คือเก่าซื้อหน่อยซื้อหลายก็แถมคือเก่าจ้ะรัตติก็สิปอกใส่ตู้เย็นไว้กินนะจ๊ะเนาะ วางไว้ก่อน <laughs> แล้วก็ได้ทุเรียนจ้ะ ทุเรียน ซื้อทุเรียนกับคุณยายมานำ โอ้ ทุเรียน ทุเรียนบ้านอยู่ในถุงเลยเหรอจ้ะ คุณยายบอกว่า หมอนทองกินได้แล้วนะ หนูต้องไปดูนะ แต่เพิ่นก็ถามว่าตรงขั้วตรงเนี้ยหลุดหรือยัง ยังไม่หลุดค่ะคุณยาย <laughs> หนูต้องไปรีบกินนะ คุณยายบอกจ้ะ เดี๋ยวมันจะเละ เพิ่นว่า เพิ่นเป็นห่วง เพิ่นเป็นห่วงรัตติ หมอนทองรัตติบ่มไว้อยู่พุ้นยาย อยู่ในตู้ <laughs> โอเคค่ะทุกคน รีวิวให้ดูว่า ไปดี พาไปน้ำตก แล้วก็แวะข้างทาง แวะตรงนั้น แวะตรงนี้ ว่าได้หยังแน่นี่แหละจ้ะ สิ่งที่ได้ เดี๋ยว นี่แหละจ้ะ <laughs> เดี๋ยวติดตามในคลิปนะจ๊ะ โอเคจ้ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า ไปแล้วจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> บ๊ายบาย